พามาเดินชมสวนนะคะเป็นปราสาทเก่านะคะเกือบพันปีแล้วค่ะ ร่ลมรื่นสวยงามมากตอนนี้มาตอน5โมงเย็นนะคะตะวันกำลังจะตกดินประสีข้างๆนี่สวยมากต้นไม้บ้านเขานี่สวยเนาะ ต้องหลบเข้ามาเดินข้างในจะมีคนมาเดินเยอะมากค่ะมาเดินเล่นเดินออกกำลังกายสวนเขากว้างขวางมากใหญ่มาก